สวัสดีค่ะ วิวจากช่อง Win&Will Story Channel นะคะ วันนี้วิวจะมาแบ่งปันเทคนิคให้เพื่อนๆได้เข้าใจภาษาอังกฤษกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ อย่างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้วิวจะมาอธิบายแบ่งปันเทคนิคเรื่อง Sentence Structure คือโครงสร้างของประโยคนะคะ ให้เพื่อนๆคิดว่าเหมือนมีต้นไม้ต้นหนึ่งต้นใหญ่ ๆนะคะ ที่มี I เป็นแกนกลางค่ะ แล้วก็มีกิ่งก้านสองฝั่งค่ะ ฝั่งหนึ่งจะมีแค่กิ่งเดียวนะคะ ฝั่งหนึ่งจะมีหลายๆ กิ่งเลยค่ะ อย่างนั้นเรามาดูวิธีการใช้เลยค่ะนะคะ I เนี่ยก็จะใช้กับ am ไม่ใช้กับ is ไม่ใช้กับ are เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะใช้กันเขาเป็นแฟนกันมากเลยค่ะ นี่แล้วถ้ามีแค่หนึ่งเดียวก็จะใช้เป็น he she it Jane a cat a boy a girl อะไรก็ต่างๆนะคะ จะใช้แค่ is อย่างเดียวค่ะ ไม่สามารถเป็น he am he are she are ได้นะคะ อันนี้ก็คือมีหลายกิ่งค่ะ ก็จะมีหลายคน ก็คือ you we they are Minnie Mickey are the student are นะคะ แต่ต้องมี s นะคะ แล้ว Minnie and Mickey ก็ต้องเป็น and นะคะสำหรับวันนี้วิวขอลาไปก่อน ถ้าคลิปนี้ได้รับความนิยมนะคะ วิวจะมาทำคลิปดีๆ แบบนี้แล้วเจาะลึกกันอีกค่ะสำหรับวันนี้วิวขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ อย่างนั้นวันนี้วิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ